ก่อนขอมือข้างนี้ขอมือขออีกข้างหนึ่ง ขออีกข้างหนึ่งได้ไหมขออีกข้างเอานอนลงเก่งมาก ทำไมกินหมดเร็ว นอนลงก่อน นอนลงนอนลงยังไงนอนลงโทโร่นอนลงโทโร่นอนลงโทโร่นอนลง นอนลงก่อน นอนลงยังไงนอนลง วันนี้นั่งลงวันนี้นั่งลง เฮ้ยทำไมกินหมดเร็วอย่างเงี้ยพี่เขายังกินไม่เสร็จเลยหยุดก่อนเลยไม่ต้องตะกะเลยไอ้หมู ไอ้หมูอ้วนตัวแสบ รอก่อนรอรอหัดรอหัดรอหัดรอ รอติมกินก่อนเนี่ยเห็นไหม ให้ติมก่อน จะได้ทัดเทียมกันผมจะยังกินไม่หมด โทโร่อยู่เฉยๆ นั่งลง นอนลง นอนลง
โอ้โห
อ่ะหอนี่นอนรอเลย
นอนแล้วก็รีบกิน
พอแล้วบอกหมี หมดแล้วนะคะ เฮ้ยมันกินเลยอย่างนี้หมดแล้ว อร่อยใช่ไหม
ซื้อมาจากไหนนะอันเนี้ย
ญี่ปุ่น
โทโร่ไม่อิ่มอยู่ตัวเดียว
โทโร่มันกินเยอะมากเลยกินเร็วด้วย ตีมา พอแล้วนะ กินเยอะเดี๋ยวอ้วน วันเย็น ให้ก่อน ไหนใครไปฉีดยามา ใครไปฉีดยามาหนูไปฉีดยามาโอ้ โอ้ย โอ้ย โอ้ยเจ็บ ไม่เอา โอ้ย หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วไปไปไปนอนไปนอนไปนอน ไปนอนไปนอนไปนอน ไปนอน ตกลงเอาตัวไหนเนี่ยเอาทุกตัวเลยเหรอ ข้ามเหมือนจะออกไปเล่น
วันเย็นไปไหน
มึงกินน้ำเปล่า
อันนี้กินน้ำเหรอมันกินน้ำ มา โทโร่ไป
เฉยๆสิ อ๋อ อืมนั่ง อ้าวทุกตัวนั่งลงโปรดอยู่ในความสงบนะคะ เฉยๆ ไอ้ตุ้มติ้มนั่งลง นอนลงนอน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  อ่ะ อ่ะ วันเย็นขึ้นมานั่งวันนี้สิ ขึ้นไปขึ้นไป เข้าตุ๊กตาขึ้นมาได้
โอ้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 โทโร่
โอ้ยโทโร่ลูก หนูจะเอาอะไรอ่ะ อะ คนถังขยะจะโดนตี วันนี้เราสักที่หนึ่งอะ จะนอนตรงไหน จากดูมันฉีกดิ มันฉีกชุดของไอ้ดาร์ธเวเดอร์
ขาดแล้ว
มันมันเป็นแบบติดได้
แต่เออเออ
มันฉีกใหญ่เลยดูมัน
โทโร่
โทโร่คือจอมทำลาย จอมทำลายล้าง
มีคอมเมนต์บอกโทโร่ดื้อสุด
ดื้อมากค่ะ สุดๆเลย แจ็คลงหน่อยมันจะถ่ายรูป โทโร่ โทโร่อยู่ในความสงบได้ไหม
นี่ดูพี่ๆเขาสิเขานั่งนิ่งละ
มันมีเหนื่อยแล้วนะ
พี่ๆเขานั่งนิ่งละ
ไหนมาคุยกัน
เขาไอติมเรียบร้อย
ฮัลโหล
อะไร
สวัสดีค่ะ หน้าสดมากเลย พี่เมย์มีหมาเยอะจัง เยอะมากค่ะ สามตัว ถ้าไม่รวมของคุณพ่อกับพี่ชายอีกสองตัว เนี่ย มันซนมาก <coughs> ซนไม่หยุดเลย นี่หวานเย็น ใครคิดถึงหวานเย็นบ้าง หวานเย็นที่เคยไม่สบายเกือบตายจำได้เปล่า
นี่นี่กระดาษไม่ใช่ กระดาษ
ตอนนี้ขนขึ้นแล้ว
ไม่โดน
หวานเย็นเป็นผู้หญิง อันนี้คือน้องเล็ก ซนที่สุด ส่วนไอ้ตุ้มติ้มนี่เป็นหมาแบบหมาอินดี้ เป็นหมาติ๊ด
อะไร
นะ
ของกินเนาะ
คิดถึงมามีไหม วะโทโร่
อะไรอะไรหรอเว้ย ไม่ได้หยิบของกินลูก
นึกว่าขนมเหรอ
ไม่ปะหยิบเก็บของเฉยๆลูก เก็บของเฉยๆลูก อ๋อมามา มานอนให้เกามา
สวัสดีพี่เมย์รอบสองเมื่อกี้มันหลุดไปค่ะ
อ๋อ
โอ้
อะไร
ย
ทุกคนคิดว่าอะไรมีของกินเหรอไม่มีลูก หืม อ่ะนั่งนั่งนั่ง
มันจะปีนขึ้นไปนอนด้วยปล่อยมัน
อะไร โทโร่
ติมติมติมไม่เอาไม่เจาะหน้าน้องหน้าน้องเป็นแผลหมดแล้ว
ติมไม่ทำติมไม่ทำน้อง นี่เล่นครบสามตัวละ
เหนื่อยมาก โอ้ย ทำไมเราไม่เลี้ยงชิวาว่าวะ
ที่ว่าพุดเดิ้ลไม่ไม่ปลื้ม ไม่รักหมาเล็กไม่ถนัดหมาเล็ก
โอ้ยเหนื่อยเหลือเกิน
อ๋ออ๋ออ๋อ
ผู้ชายคือใครคือคือกระเทยค่ะ
อ๋ออ๋อ อ๋อถีบ
ผู้ชายมึงคือผู้ชายเหรอคะอธิบายหน่อยค่ะ
เป็นตุ๊ดครับ ถีบสลนเลยติม อ่ะนอนไป
อ้าว
อืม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 
อ่ะแจ็คแนะนำตัวค่ะ
เป็นผู้จัดการพี่เมย์ครับชื่อแจ็คนะครับฉายาว่าเจเมเนเจอร์
เจเมเนเจอร์นะที่เคยมีคนบอกว่าเห็นเมย์อยู่กับผู้ชายที่โลตัสเลียบทางด่วน
เออเดินโลตัสเรียบทางด่วน
คืออีนี่เองค่ะ
อยู่ด้วยกันตลอด
ใช่ อยู่ด้วยกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
โอ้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 อะไรลูก อืม
บอกลิงจักไลฟ์บ้าง ลิงจักกำลังไป ไปสนาม น่าจะไปรักษาอยู่เขา
โอ้
ขาเจ็บแล้วก็เข่าเจ็บนะคะ เออเช็คชื่อค่ะ หมาตัวใหญ่กว่าพี่แล้ว ขนร่วงเยอะไหมคะ เยอะค่ะ หวานเย็นเป็นหญิงเรียบร้อยจัง ใช่ค่ะนอนอาซาให้ให้กระเทยเก่าท้องอยู่ เออ ครั้งแรกที่ติดตาม ขอบคุณค่ะ ดูคุณชายเขานอนสิเห็นไหม